นี่คือเบ็ดออโรรานะทุกคน ออโรราเนี่ยเราจะสามารถหาซื้อได้ตอนที่มีอีเวนต์ออโรราเกิดเนาะแล้วก็ มันจะขายใน น้ำวนเนาะก็คือต้องรอน้ำวนเกิดแล้วก็ ไป อ่ะเนี่ยเกิดอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เข้า shop มันจะมี shop ตรงซื้อเบ็ดเลย ซึ่งก็จะมีราคาอยู่ที่ 90,000 นะ แล้วก็นี่คือ stat ของออโรรานะทุกคน ก็จะมีLure speed เนี่ย 10%นะ luck 60 control 0.06 นะ resilience เนี่ย 6%ก็ถือโอเคเนาะแล้วก็กิโลเนี่ย 6,000 เลยก็ถือว่าดีเลยนะไม่น้อย เนาะส่วนความสามารถก็คือ มันจะมีโอกาส 15% ที่จะตกได้ Aurora Mutation เนาะ ซึ่ง เหมือนจะขายได้เท่าไหร่ 7.5 ป่ะ นั่นแหละนะก็คือได้ราคาดีดีมากๆเนาะ แล้วก็มันจะเพิ่มไปอีกนะ Chance Increase นะตอนที่มี Aurora ด้วยตอน Event Aurora เกิดเนี่ย น่าจะเพิ่มโอกาสตรงนี้มั้ง คิดว่างั้นนะวัดนะ ส่วนนี้เราจะมาเทียบราคาให้ดูนะถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะ ห่างกัน3กิโลอาจจะไม่ได้ห่างกันมากเนาะ ตัวธรรมดาเนี่ยขายได้100เนาะ ส่วนออโรราเนี่ยจะขายได้ทั้งหมด ปั๊บ700นะ ก็น่าจะคูณ7นั่นแหละประมาณนั้นก็คือเยอะมากๆนะ เพราะว่า mythic อะ mythical lot อะมันได้แค่ 4.5 เนาะ ประมาณนั้นแล้วกันนี่คือเบ็ดที่ฟาร์มเงินได้ที่ดีที่สุดในเกมแล้วเนาะ